เรื่อยเปื่อยตรงนี้ก็ไม่ทราบน้องเดียวมาจากห้องน้ำอย่างเดี๋ยวจะได้ปรบมือให้กำลังใจกันแล้วก็นั่ง ทักทายกับพวกเรา คุณพี่ศึกษาก็ลงไปภารกิจอยู่ข้างล่าง
วันนี้ อ่า
นะครับ
งานวันเกิดของ
กินข้าวกันยังทีมงานเครื่องเสียง
อ่าหนังน้องเดียวนะครับผม
น้องสมาน
เดี๋ยวก็
นะครับ
มีศิลปินหลายคน
เอ่อ
นะครับ
ก็คงจะได้มีการออกความคิดเห็นกันบ้างในในในช่วงท้ายๆนะครับอวยพรกันไปตามเรื่องตามราว
เดี๋ยว ได้ชมกัน เดี๋ยวดู
ของธรรมธรรมเนียมประเพณีนิยมของการจัดงานวันเกิด นะครับ นะครับ ทางโรงแรมธรรมรินธนาก็ดูแลกันเป็นอย่างดีเขามาจัด <laughs> คุณกุ้งก็ก็ตั้งแต่จัดดอกมงดอกไม้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเดียวเลยครับผมอ๋อเจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพมาแล้ว <laughs> เออ เออ นั่งก่อนหรือว่าจะทักทายก่อนหรือว่ายังไงก่อนไม่เป็นไรแกผู้มีเกียรติครับให้น้องเดียวได้นั่งทักทายกับ ทีมงานโต๊ะไหนเอ่ยเดี๋ยวก็คงได้พบพบกันกับทุกโต๊ะทุกโต๊ะนั่นแหละครับนะครับอ่านะครับ ได้พบกันทุกโต๊ะเลยนะครับน้องเดียว <laughs> โอ้เจ้าภาพมาแล้วทีนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ประจวบก็มาเลยนะ ครับนั่งโต๊ะไหนนั่งโต๊ะไหนตามสบายเจ้าภาพเดี๋ยวก็คงจะได้เจอกันทุกโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจของคุณพี่ศึกษาลักษณะพริม <laughs> นะครับเป็นความตั้งใจของคุณพี่ศึกษาลักษณะพริมว่าวันนี้จะให้น้องเดียวเป็นพิเศษ นะครับ เป็นพิเศษ มากันหลายคนแต่วันนี้อยู่ในภาวะที่กำลังรับประทานกันอยู่ นะครับ วันที่สิบหกนี้น้องเดียวก็จะเริ่มทำการแสดงหลังจากที่เราหยุดมาหลายวันเนื่องใน โอกาสเกี่ยวกับ การเสด็จ สู่สวรรคตสู่ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศของพวกเรานะครับ น้องเดียวก็ได้พักผ่อนบ้างจากได้หยุดไปหลายๆวัน นะครับแต่ว่าก็ไป ในช่วงที่พักผ่อนนี้ก็ตระเวนทำบุญนะครับ ทำบุญตลอดเลยน้องเดียวอย่างที่บอกว่าไปถึงนู่นไปถึงนครพนมเราเลยไปลาวเพิ่งกลับมา โดยคุณน้ำนะครับมือปีของน้องเดียวเนี่ยได้ขับรถไปให้ นะครับ จากวัดลำปลอวัดกันตังใต้ นะครับ วัดกันตังใต้ทำบุญน้องเดียวเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับถ้าเกิดว่ามีงานบุญยิ่งใหญ่ยังไงก็บอกน้องเดียวไปได้เลยเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับโดยเจลีรวมมีสุข นะครับถ่ายทอดสด วันเกิดของน้องเดียวคุณเลมอนก็หาที่นั่ง นั่ง นั่งคุณใบเตยด้วยเนี่ยนี่แถวนี้ก็นั่งได้ ยืน เอ่อนะครับ
ไม่เตยมา
อยู่กันหลายคน